อีนา เด็กชายพานุวัฒน์เกตแก้ว เด็กชายธันวาแซ่ฟุ้ง เด็กชายอธิวัฒน์พันธุ์พืช เด็กชายเปรมอัศวัฒนะ เด็กชายธีรพัฒน์มนูน คุณมาข้างในเลยครับ คุณมาขยับมาข้างใน ถ่ายรูปให้น้องเลยครับ มาตรงด้านนี้ด้านหน้าผ่านหน้าคุณปอโรงเรียนทางด้านนี้ครับ เด็กหญิงกมลชนกเรืองศาสตร์ เด็กหญิงลัดดาวันวงหมอ เด็กหญิงระวีวันวงหมอ เด็กหญิงมาริสาแซ่จ๋าว เด็กหญิงนิชานันยศพะ จะได้เห็นป้ายไหม ต้องถ่ายตรงนี้ถูกไหม ถูกแล้ว ขอครึ่งตัวขอครึ่งตัว ครับ เด็กหญิงนิชานันยศพะ เด็กหญิงกัญญพัฒน์แซ่ย่าง เด็กหญิงณัฐนิชาสุขถนอม เด็กหญิงสุภาวันแซ่มา เด็กชายวงศกรแซ่มา เด็กชายวงศธรแซ่จ๋าว เด็กชายสุพนัทแซ่คือ เด็กชายวิทยวัฒน์มั่นคง เด็กชายเพาะพงษ์ชุยลำ เด็กหญิงธัญมาศแสนมา เด็กหญิงเพญสิริมโนมัย เด็กชายธนกรนินขำ เด็กชายศักดิ์สอนอรังสิริภัย เด็กชายอาวินดาวสุข เด็กหญิงกัญญาพรวิทยานุกร เด็กหญิงดวงจันทร์สุวรรณจินดา เด็กชายณัฐพัฒน์เนินพับ เด็กหญิงรจนาสมหวัง เด็กชายจรัสพงษ์มโนมัย เด็กชายกวินแยมสูงเนิน เด็กหญิงณธิดาศักดิ์รุ่งเรือง เด็กชายสุภกิจแตงแก้ว เด็กหญิงมาลัยแซ่จ้าง สักครู่หนึ่งนะครับ เอาสองอันมาเลยนะครับ เด็กชายทัศนัยอาสนะทอง เด็กชายชัยวัฒน์เมยคุณ เด็กชายอัจฉริยะยี่ยวน เด็กหญิงธราวัฒน์พุทธลิน เด็กหญิงณัฐการจีติประเภท เด็กหญิงหทัยชนกมโนมัย เด็กชายยุทธการจันทินิกุล เด็กชายพงศกรทิวบุญกู่ เด็กชายธนพลชอบพิพึกษ์ เด็กหญิงวิมลวรรณแซ่โซง เด็กหญิงดวงกมลฉลาดแย้ม เด็กหญิงปัทพิชยาแซ่ย่าง เด็กหญิงชดารัตน์แซ่โซง เด็กชายกิติศักดิ์หงเวียงจันทร์ เด็กชายธีรวัฒน์เมฆสำโรง เด็กชายทัศกรวรรณา เด็กชายธีรวัฒน์บริรักษ์เดชา เด็กชายเพชรภูมิสมบัติ เด็กชายรัตนพลมั่นการดี เด็กชายรักการทองพุ เด็กชายอภิวัฒน์ประเสริฐสุข เด็กหญิงนัสรีนสุภวัฒนมนตรี เด็กหญิงบุษกรบุตรพรหม เด็กหญิงวาริสาธนารักษ์วงศกร เด็กหญิงจิราพัฒน์มนทิสุด เด็กชายรพีพัฒน์อาถมพมราช เด็กชายณัฐนนท์ยอดคีรี เด็กชายปวรปฏิมา เด็กหญิงปานิสาแซ่เล่า เด็กชายสุจินดาแซ่ย่าง เด็กหญิงกระหนกอรโสระพร เด็กชายกฤษดาอาญาเมือง เด็กหญิงกีรติการักสุภาพ เด็กชายชัยวัฒน์ เจ๋าสกุลชัย เด็กชายกิติพงศ์สุขวัฒนาพันธ์ เด็กชายณัฐพงษ์ยาเพชรน้อย เด็กชายณัฐกิจอัศวัฒนะ เด็กชายณรงค์ศักดิ์ปามะ เด็กหญิงสุวิมลศรียานอก เด็กหญิงธนพรศรีบุตร เด็กหญิงปานิตากรมขุนทศ เด็กชายนันทพัฒน์สิริไพบูลย์ เด็กชายอนุวัฒน์แซ่โซง
เด็กชายเมทัศน์แซ่กือ เด็กชายพัชรดนัยเสาโพ เด็กชายศิวนัทพันธุ์พืช เด็กหญิงกันนิกาพานวงสวรรค์ เด็กหญิงนภัสสรขจินทร เด็กหญิงจิราภาเกิดสะน้อย เด็กหญิงณัฐพรแสงยาเจริญกุล เด็กหญิงสรินทิพย์สุนิน เด็กชายไกรวิทย์แซ่ท่าน เด็กชายวีรพงศ์กอสัมพันธ์ เด็กชายวีรสรุตแซ่เติน เด็กหญิงจอมขวัญแอสูงเนิน เด็กหญิงจินตนาแป้นสุขใส เด็กหญิงพิมพิสุทธิ์แซ่ยา เด็กหญิงเพ็ญพิชาอารันกินไทย เด็กหญิงพิมพิกากันทรักษ์ เด็กชายอนันต์สิทธิ์ฟักสุวรรณ เด็กชายบุริศพวงเงิน เด็กหญิงอภิญญามงขุนทศ เด็กชายศักดิวัฒน์จันตราพรหมราช เด็กหญิงกนกอรจันศรี เด็กชายเกียรติทองสร้อยสุวรรณ เด็กหญิงวรีรัตน์พัฒนเลิศวงศ์ และเด็กหญิงหทัยการหลังแก้ว ครับขออนุญาตท่านผู้อำนวยการคิวขออีก